เย้ ในที่สุดลิเวอร์พูลก็สามารถเก็บ 3 แต้มได้และเก็บชัยชนะ 5 นัดติดต่อกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลเปิดบ้าน เอาชนะฟูแล่มได้ 1 ประตูต่อ 0 แบบหืดจับอีกแล้วค่ะทุกคน เกมนี้ถ้าไม่ได้พ่อหมีช่วย super save เนี่ยไม่รู้เลยว่าจะเก็บ 3 แต้มได้หรือเปล่านะ ประตูที่ได้เพียง 1 ประตูของลิเวอร์พูลนั่นก็คือประตูจากลูกจุดโทษด้วยนะคะ วันนี้ยิงไม่ได้อีกแล้ว line up ตัวจริงที่ใช้นะคะ เปลี่ยน 3 ตำแหน่งจากเกมที่เจอกับสเปอร์ค่ะ ก็วันนี้ดาร์วินนูเยสได้ลงเป็นตัวจริงแทนโคดี้กักโปนะคะ แล้วก็มีคอซาซิมิการ์ค่ะที่ลงแบ็กซ้ายแทนโรเบอร์สันนะ แล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันค่ะกลับมาเป็นตัวจริงแทนฮาวิเอเลียตค่ะ เกมนี้บอกเลยนะคะ เล่นไม่ดีเลยค่ะลิเวอร์พูล เล่นไม่ดีเลย แต่สามารถเก็บ 3 แต้มได้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะคะ เริ่มเกมมาเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะที่ได้ครองบอลครองเกมบุกมากกว่า แต่หาโอกาสจบไม่ได้เลยค่ะ ขาดความเฉียบคมในจังหวะสุดท้าย คือแบบยิงนกตกปลากันมาก ในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มเนี่ยนะคะ จังหวะสวนกลับเนี่ยเขาดูน่ากลัวเอามากๆเลย โดยจุดเปลี่ยนมันก็มาที่นาทีที่ 38 39 เนี่ยนะคะ เจ้าบ้านค่ะลิเวอร์พูลได้จุดโทษจากดาร์วินนูเยสนะคะ ที่เรียกจุดโทษให้ค่ะ จากจังหวะที่ดาร์วินนูเยสนะคะ มีความขยันมากวิ่งเป็นม้าเลยนะคะ คือเข้าไปแย่งบอลจากดิยุปได้นะคะ ถึงบอลก่อนแล้วก็โดนดิยุปเนี่ยเตะล้มก็เลยได้จุดโทษก็เป็นซาร่าค่ะ คนดีคนเดิมของพวกเราที่สังหารจุดโทษรอบนี้ก็ไม่พลาดอีกแล้วนะคะลิเวอร์พูลขึ้นนำฟูแล่ม 1 ประตูต่อ 0 ในนาทีที่ 39 ค่ะ และก็จบครึ่งแรกไปในสกอร์ 1-0 ค่ะ เปิดครึ่งหลังมาครึ่งแรกถือว่าโอเคดูดีแล้วนะลิเวอร์พูลอะครึ่งหลังโอ้โหบ่ได้เลยอะคือแบบเล่นเสี่ยวมากเกือบโดนมากดีนะพ่อหมี super save ช่วยชีวิตไว้ได้นะคะ บอกเลยว่าครึ่งหลังเล่นไม่ค่อยดีเลยนะ แต่เอาเป็นว่าวันนี้คือ ชนะในที่สุดก็คือแบบชนะ 1-0 ด้วยลูกจุดโทษนั่นแหละนะคะ ชนะก็ได้ 3 แต้มเนาะรอบนี้คือได้ 3 แต้มเก็บเพิ่มเป็น 59 คะแนนนะคะ ซึ่งมีคะแนนตามอันดับ 4 อยู่ 4 แต้มด้วยกัน แต่ว่าอันดับ 4 เขาก็แข่งน้อยกว่า 2 นัดอะเนาะอ่ะเกมนี้ในวันที่เล่นไม่ดีนะคะ แต่ก็สามารถเก็บชัยชนะได้แล้วก็เก็บ 3 แต้ม เก็บคลีนชีทได้ด้วยนะที่สำคัญเลยนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ เป็นเด็กหงส์เนี่ยมันไม่ง่ายค่ะ ต้องหืดจับทุกนัด ทุกคนต้องท่องไว้นะคะ บริหารหัวใจกันไปนะ โอเคค่ะไว้ลุยกันต่อในอีก 4 เกมข้างหน้าแล้วอะ